สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube นะครับวันนี้เรามาอยู่กับคันนี้ครับ Suzuki Swift ครับกับงานนี้เลยครับ Up to the Max นะครับก็จะเป็นการลองสมรรถนะดูรถเล็ก ๆ ที่เป็นในกลุ่ม Eco Car รายละเอียดยังไงนะครับของงานยังไง เดี๋ยวไปฟังกับพี่บรรลบเลยครับ
สำหรับกิจกรรม Up to the Max ของ Suzuki Swift ในครั้งนี้นะครับ เราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ได้ทำการทดสอบสมรรถนะอันขีดสุดนะครับ ตามสมกับชื่องานนะครับ Up to the Max ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มากับ Suzuki Swift นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Suzuki Swift นั้นถือว่าเป็นเรือธงนะครับในยอดขายและได้รับความนิยมของรถยนต์ Eco Car ใน segment ของเรานะครับ สื่อมวลชนจะได้ทำการทดลองในสนามแข่งจริงนะครับ พร้อมกับสมรรถนะอย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัว ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับ Suzuki Swift นั่นก็คือแพลตฟอร์ม Heartect ของเรานะครับ รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่มีความปลอดภัยนะครับ มีความเหนียวแน่น แล้วก็ยังให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ และที่สำคัญครับก็คือเทคโนโลยีหัวฉีดคู่นะครับ ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และช่วยประหยัดน้ำมัน วันนี้หลาย ๆ ท่านคงได้เห็นในหลาย ๆ แง่มุมที่อาจจะไม่เคยขับในบนถนนท้องท้องถนนจริงนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับประสบการณ์อย่างแท้จริงนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่หนักหน่วงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามาตรการต่างๆ และรวมถึงปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย อาจจะ เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะเชิงบวกกันนะครับ หรืออาจจะมองโลกในแง่ดี เราเชื่อมั่นว่ามาตรการของภาครัฐและรวมถึงการฉีดวัคซีนที่ครบถ้วน เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วจะทำให้การดูแลและการ สร้างข้อกำหนดในเรื่องของธุรกิจเนี่ยที่ทำให้เกิดผลกระทบเนี่ยไม่น่าจะมากกว่าปีที่แล้ว รวมถึงสถาบันการเงินก็จะทำการอนุมัติสินเชื่อที่ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการต่างๆ และรวมถึงผลกระทบที่ทางเศรษฐกิจบางภาคเช่นภาคบริการภาคการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ ปีนี้จึงเชื่อว่ารถยนต์เป็นปัจจัยที่จำเป็นในการเดินทาง โดยเฉพาะยิ่ง New Normal ด้วยทำให้คนจำเป็นที่จะต้องใช้รถส่วนตัวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเลยมุ่งหวังว่า Eco Car ยังเป็นตัวตอบโจทย์กับสภาพเศรษฐกิจ และความคุ้มค่าของการใช้รถยนต์ในครั้งนี้นะครับ มาอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าผลกระทบในปีนี้น่าจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมา ในส่วนของซูซูกิเองเราตั้งในปีนี้ถึง สามหมื่น คันนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามแผนจะทำให้ซูซูกิมีการเติบโตที่เอ่อเรียกว่าก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการขยายโชว์รูมของเรานี้เรายังมุ่งมั่นที่จะครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เราคาดว่าจะมี หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งนะครับสำหรับเรือธงที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift Suzuki Celerio และรวมถึง Suzuki Ciaz นะครับ เรายังมีรถยนต์ที่ในปีที่ผ่านมามีอัตราการเติบโตไม่ว่าจะเป็น Suzuki Carry ซึ่งได้รับอานิสงส์นะครับจากการที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องการที่จะมีการเปิดตลาดใหม่ ไม่ว่าจะเป็น food truck ไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งนะครับและรวมถึงตัว Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับเป็นรถครอบครัวที่รับความนิยม รวมถึงในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ station ต่างๆของทาง Suzuki ที่จัดให้ในสนามพีระนะครับ ครั้งนี้เราขับแบบไม่ธรรมดาด้วย ขับย้อนศรนะครับ ขับย้อนอีกอ้อมอีกด้านหนึ่งของสนามพีระนะครับ มีทั้ง station ในเรื่องของการกลับรถแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อัตราเร่งนะครับ ลองระบบเบรก การขับสลาลมนะครับ รถเล็ก ๆ ที่อยู่ในกลุ่ม Eco Car ไม่น่าเชื่อว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดนี้นะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะเห็นภาพจากที่ถ่ายเข้ามาดูแล้วนะครับ ว่า station อะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัว Suzuki Swift นะครับแม้ว่าจะเปิดตัวมานานแล้วนะครับ ก็ยังมีความจี๊ดจ๊าดมีความสดใหม่เติมอะไรต่างๆ เข้าไปอยู่ตลอดเวลานะครับไม่หยุดนิ่งเลยนะครับ โครงสร้าง Heartect นะครับแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบ Dual Jet นะครับต้องมาลองเองครับ เราจะรู้ว่ามันจี๊ดจ๊าดขนาดไหน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ